สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำให้รู้จักบอนสีโบราณนะคะเพื่อนๆนะบางคนอาจจะมีแล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่มี หรือบางคนมีแล้วอาจจะไม่รู้จักชื่ออะไรเงี้ยเนาะ วันนี้พี่กันตรีจะมาแนะนำบอนสีโบราณอีกตัวนึงนะคะ ซึ่งถือว่าสวยงามนะคะเพื่อนๆนะคะ น้องมีชื่อว่าบอนสีปลาบู่ทองนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ เพราะว่าพี่กันตรีทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราพูดผิดนะคะ ก็เลย อยากจะทำใหม่นะคะ ให้มันถูกต้องเนาะ นะอันนี้เขาเรียกว่าบอนสีปลาบู่ทองนะคะ เพื่อนๆนะลองดูลักษณะนะคะ ลักษณะสีแดงนะคะ สีแดงอมชมพูนะคะ ลักษณะแล้วก็มี เส้นใบชัดเจนเลยนะเพื่อนๆเนาะเส้นใบชัดเจนเลย และก็ ความยาว ก็ไม่ยาวเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็จะมีหูกว้างนะคะ หูกว้างหน่อย แล้วมีขอบสีเขียวนะคะเพื่อนๆ ขอบเขาจะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะคะ เป็นบอนสีโบราณนะคะ บอนสีหายากเหมือนกันเนาะ นะคะ บอนสีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ เดี๋ยวดูใบนี้นะคะ ใบนี้ชัดเจนดี วันนี้พอดีพี่กันตรีได้น้องมาก็เลย รีบทำคลิปทันทีเลยนะคะ กลัวจะลืมชื่อนะคะ เรียกว่าบอนสีปลาบู่ทองนะคะ ดูลักษณะเหมือนปลาบู่นะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ความสวยงามของเขาตัวก็ ใบก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ จะคล้ายๆกับกวนอูนะคะเนาะ เขาเรียกว่าบอนสี ปลาบู่ทองนะ ลองดูใบนี้ นะคะ ใบนี้ก็สวยนะคะ เป็นบอนสีที่ แตกพุ่มไวนะคะ ลักษณะของเขาจะแตกพุ่มไวเนาะ นะคะ ใบก็จะประมาณนี้เป็นบอนสีพุ่มเล็กๆนะคะ ใบก็เล็กๆเนาะบอนสีพุ่มเล็กๆ ไม่สูงเท่าไหร่ นะคะ ไม่สูงเลยนะคะ เวลาเขาแตกมาเขาจะเป็นพุ่มกระจายออกสวยงามมากเลย สำหรับก้านนะคะ ก้านก็เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ มีความโดดเด่นไม่มีใครเหมือนเนาะ นะคะ ตอนนี้เรียกว่าบอนสี ปลาบู่ทองนี่ก็เป็นที่นิยมนะแล้วก็เป็นที่ต้องการของ นักสะสมบอนทั้งหลายนะคะตอนนี้ก็ทำให้ ปลาบู่ทองของเราหลักร้อยนะคะราคาหลักร้อยตอนนี้ถ้าฟอร์มสวยๆงามๆนะคะกลายเป็นหลักพันไปแล้วนะเพื่อนๆนะคะเนาะ ลองมาดูนะ บอนสีปลาบู่ทองนะคะ ครั้งแรกก็ทำคลิปไปครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะพูดผิดไปเนาะ เพราะแม่ค้าบอกมายังไงเราก็เชื่อแต่ว่าวันนี้ พอพี่กันตรีได้มาลักษณะแบบนี้ก็เลยเข้าไปเปิด ใน YouTube แล้วก็ในเฟซดูว่า บอนสีตัวนี้น่าจะชื่ออะไรนะคะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะ ชื่อว่าปลาบู่ทองนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เล็กๆเนาะ จะคล้ายๆกับ กวนอูนะคะแต่กวนอูใบจะยาวกว่าแล้วก็หูกวนอูจะแคบแต่อันนี้หูของเขา ใบก็จะกว้างนะคะใบกว้างป้อมๆหน่อย ทรงนี้นะคะปลาบู่ทองคือทรงนี้เนาะเพื่อนๆนะคะก็เลยอยากจะทำคลิปให้ถูกต้องไปเลยเพราะว่าพี่กันตรีเนี่ย จะลืมนะคะจะลืมชื่อบอนเนี่ยจะลืม เราซื้อมาเราก็ต้องรีบทำไว้เลย เพื่อเป็นการเพื่อการลืมด้วยนะคะ บอนสีปลาบู่ทองนะคะได้มาอีกต้นนึง นะคะได้น้องมาอีกต้นหนึ่งสวยงามนะคะ ต่อมาลองดูดินนะคะดินที่ชอบเนาะ เขาก็จะชอบดินร่วนนะคะดินร่วนนะดินร่วนแล้วก็ ดินที่มีใบมะขาม ใบสำฉาเนาะอันนี้จะทำให้ บอนสีของเราโตไวนะคะ โตไวแล้วก็ข้างบน นะคะพี่กันตรีก็จะใส่ขุยมะพร้าวลงไปเนาะ ขุยมะพร้าวลงไปอันนี้ก็ น่าจะน้องน่าจะแตกมาอีกนะคะขอดูนิดนิดหนึ่งนะเห็นไหมคะ น่าจะ แตกหลอดมาอีกเนาะเพื่อนๆนะคะ แตกหลอดมาอีก นะก็อยากให้แตกไวๆนะคะอยากเห็นน้องสวยงามเนาะ เพราะว่าเราได้มาวันนี้ได้มา3ใบก็ ราคาก็สูงพอสมควรละเนาะ สูงพอสมควรก็อยากได้นะคะราคาเท่าไหร่ก็สู้นะคะ นะตอนนี้ก็คือเราได้ชื่อละชื่อว่า บอนสีปลาบู่ทองนะคะเพื่อนๆเห็นไหมก้านเขาออกดำเลยออกสีเปลือกมังคุด ใบจะเป็นสีชมพูสีแดงอมชมพูเข้ม นะสีแดงเข้มนะคะ หรือจะเป็นสีชมพูเข้มนะเพื่อนๆจะประมาณนี้ ถ้าเวลาเขากระจายนะคะสวยมากเลยเนาะ นะวันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ นะพี่กันตรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครมีข้อเสนอแนะนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะเดี๋ยวพี่กันตรีก็จะไปตอบแล้วก็ไปติดตามนะคะเนาะ นะวันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาฝากนะคะบอนสีปลาบู่ทองนะคะ นะ ปลาบู่ทองนะคะเพื่อนๆสวยประมาณนี้ ของใครมีแล้วนะคะหรือใครไม่รู้จักชื่อก็ดูไว้นะคะ ประมาณนี้เลยปลาบู่ทอง บอนสีปลาบู่ทองนะคะตัวประมาณนี้ ใบก็ประมาณนี้ไม่ยาวนะคะ นะสวยงามนะคะ พี่กันตรีก็บอกแล้วว่าบอนสีแต่ละชนิดน่ะมีความสวยงามในตัว ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะเขาจะมีความโดดเด่นและมีความแตกต่างกันนิดๆเราต้องจำลักษณะเด่นของเขานะคะ นี้บอนสีปลาบู่ทองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ